อ้อ โอ้ย เช้าแสนสดใส เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ตอนเช้านะ เอ่อ ขอโทษนะครับ นี่มันกี่โมงแล้วล่ะครับเนี่ย เนี่ยเหรอคะ ก็ ตอนเช้าค่ะ ประมาณเจ็ดโมงได้แล้วค่ะ เหรอครับ แล้วเราคุณผมจะไปไหนนะ ฉันรู้สึกว่าตอนนี้เราอยู่ที่นี่อาจจะไม่ปลอดภัยแล้ว จะคงต้องส่ง ส่งคนนี้ไปที่อื่น ไปที่ไหนครับ ไม่รู้ ไม่รู้สินะคะ สาระน่าจะต้องมีหน่วยสำรวจซะแล้วเหรอครับ เอ้า หน่วยสำรวจมา คุณไปทำงานร่วมกับพวกหน่วยสำรวจพวกพวกนั้นสิ เหรอครับ ไปเลยค่ะ โอเคครับ แล้วพวกเขาอยู่ไหนนะครับ เขาอยู่ในโกดังหลังนี้เหรอครับ โกดังหลังนี้เหรอครับ ใช่แล้วค่ะ บุกเข้าไปเลยค่ะ มันล็อกนะครับ เขาใส่กุญแจไว้อย่างนั้นหรือ อ่า ผมจะพาคุณสำรวจเองครับ เราต้องไปสำรวจที่ไหนดีครับ ก่อนอื่นเลย สะพานข้ามแม่น้ำนะครับ เราเดินตามสะพาน สะพานตรงนี้เหรอครับเนี่ย ตามมา อ้าว คุณไม่ข้ามมาล่ะ เออ เดี๋ยวมีหน่วยรออยู่ข้างหน้าค่ะ เหรอครับ โอเคครับ ตรงนี้ไปที่ไหนกันเนี่ย หน่วยไหนที่เรา เขาจะมารออยู่ข้างหน้าเรา เขารอเขาจะมารออยู่ข้างหน้าเรานะ อ้าว คุณ เอ่อ คุณใช่หน่วยที่จะมารออยู่ข้างหน้าหรือเปล่าครับ ใช่ครับ คุณไม่ตามผมมาเหรอครับเนี่ย คุณครับ ไม่ตามครับ เอ่อ ผม คือผมมีแค่หน้าที่แค่นั้น อ่ะ เออ เขาให้เราเดินสำรวจคนเดียวนะ แปลกนะในแถวนี้ กูหลงป่าด้วย อืม วันดีที่ได้เข้าป่า ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ นี่นั่นอะไร ครับ นี่มันอะไรกัน เออ ตัวอะไร เร็ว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  เฮ้ยตัวอะไรอะเฮ้ยตัวอะไรอะเฮ้ย เฮ้ยเจ้าช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ย ใครก็ได้ช่วยฉันที แถวในนี้มีโกดังเอออันนี้มันที่ไหนเนี่ยเฮ้ย โอเคโอเคโอเคเราจะเข้าไป เออที่ไหนกันวะเนี่ย ขอโทษครับ เฮ้ย ที่ไหนกันเนี่ย หลังกันนะ เฮ้ยนี่มันเฮ้ยปืนนี่หว่า มันปืนนี่หว่า เก็บปืนยังไง มีปืน ไหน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 ปืนอยู่ไหน นี่นี่ไงปืน โอ้ เยี่ยมไปเลย ไปที่ไหนกันนั่นแหละ มัน ปืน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  เราได้ปืนนี้มา ว่าแต่ว่าเออแล้วเรามาทำอะไรที่นี่ล่ะเนี่ย ดูเหมือนที่นี่น่าจะเป็นเมืองแล้วล่ะสินะ ต้องรีบกลับไปแจ้งข่าวพวกเขาแล้ว โอ้โห เออว่าแต่ว่าที่นี่คือที่ไหนล่ะครับเนี่ย นี่น่าจะเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งนะเพราะว่าที่นี่มีอยู่ด้วยกันเพราะที่นี่ พากเสียงใส่นั่นเลยเพราะที่นี่มีอยู่ด้วยกันถึงจุดสามเมืองเลยล่ะ แล้วกูจะยิงใครเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเป็นอะไรครับ เอ่อ เอ่อผมผมซ้อมยิงนะซ้อมยิงแบบนะ เดี๋ยวผมจะลงไปด้านล่างเดี๋ยวผมจะไปตรวจดูนะครับ โอเคได้เลยครับ ไปแล้วนะครับ โอเคครับ ว่าพวกเขาน่าจะยังดีอยู่นะ เป็นเมืองเหรอวะเนี่ย ตรงนี้เขียนอะไรนะ speed limit สามห้าเรายังไม่มีรถยนต์นี่หว่า ตรงนั้นเราไม่มีรถยนต์ นี่มันซอกอะไรกันเนี่ย ใครเนี่ย เฮ้ยบ้าน บ้านคน เชื่อว่าเราหาที่อยู่อาศัยได้ได้แล้ว สำรวจของก่อนแถวนี้มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรนี่นา น่าจะเป็นบ้านปกติ มีที่นอน เอ้ยด้านหลังน่าจะเป็นเขา หลังนั่นแหละสินะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเราจะได้ยินเสียงปืนบริเวณตรงนั้นตอนนั้นเกิดอะไรกันกันขึ้น เฮ้ย ตัวบ้าอะไรกันอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องเตรียมปืนให้พร้อมกัน มีไฟเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วพวกคุณเป็นใครกันนะเนี่ย ขอขอโทษครับว่าแต่ว่าพวกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับคุณเป็น ว่าว่าพวกคุณเป็นใครกันเลยครับ พวกเราเนี่ยเหรอ เป็นหน่วยกำลังกองกำลังที่ถูกส่งมาที่นี่เพื่อที่จะมาดูแลผู้ประสบภัยแต่ตอนนี้พอเพิ่งจะพ้นคนว่าเราถูกส่งให้มาตายนะสิ ทำไมล่ะครับ ที่นี่มีแต่พวกเชื้อไวรัสแล้วก็พวกซอมบี้คนที่นี่ติดเชื้อกันไปหมดแล้ว ฮะ อะไรนะครับ ใช่แล้วเขาติดเชื้อติดเชื้อ เอ๊ะ นี่มันอะไรกันนะเนี่ย ว่าจังเลย ว่าเอ้ย มันเกิดการอะไรกันขึ้นวะเนี่ย เฮ้ยตัวอะไร ตัวตัวอะไรกันเนี่ย เฮ้ยช่า บ้าจังเลย เว้ย คุณจะมามองหน้าผมทำไมนะครับเนี่ย นี่มันตัวอะไรไม่รู้ครับเนี่ยอุ้ยตัวอะไรไม่รู้ ผมว่าเจออยู่ที่นี่นะครับผมว่าน่าจะไม่ปลอดภัยแล้วนะนะ ผมคิดยังไงเหมือนกันครับมีใครตายมั้งหรือมั้งเนี่ย ไม่รู้กันละสิครับ ไม่คิด เฮ้ยจ้ายิงยิงยิงเอ้ยบาดจัง ชิดชิด โอ้ย พอแล้วครับ หลังนี้เข้ามาได้กระโจกกันกระสุนนะ ผมไม่ใช่คนคนติด โอเค ที่เกิดบ้าอะไรขึ้นเฮ้ยอะไร ซอมบี้แล้วเหรอ ยิงมันยิงมัน เฮ้ย โอ้พระเจ้าช่วย ก็ไปหาผู้ชายคนนั้นซะก่อน ขออภัยนะครับว่าแต่ว่าที่นี่เกิดอะไรกันกันขึ้น ก็อย่างที่ผมบอกไปแหละแต่เรามีปัญหาอย่างหนึ่งนะ คืออะไรเหรอครับ คือเราต้องรีบออกจากที่นี่ให้โดยเร็วที่สุดถ้าเราไม่รีบออกจากที่นี่บางทีมันอาจจะย้อนกลับมาแล้วครับ ต้องระมัดระวังตัวให้ดี เอ่อ ว่าแต่ว่าคุณจะมาเข้าร่วมกองทัพกับเราหรือเปล่าล่ะเออผมก็อยากเข้านะครับถ้าคุณอยากเข้านะ แล้วคุณเป็นพวกไหนล่ะเนี่ยเอาเป็นพวก เป็นพวกผู้ประสบภัยนะครับเออผมมีเรื่องจะเล่าให้คุณฟังครับเหรออย่างนั้นเราไปเล่ากันในบ้านแล้วกัน โอเคครับ ที่นี่มีแต่พวกขับรถสถี นะครับ ในบ้านนั้นแล้วกันนะโอเคครับ โอเคครับว่าแต่ว่า จะไปผมจะมันแล้วคุณจะพาผมมาคุยเรื่องอะไรกันล่ะคือเรื่องคือเรื่องราวมันมันเป็นอย่างนี้นะครับคือผมนะทำงานเป็นคล้ายๆกับเป็นหน่วย เป็นหน่วยทหารลับที่นี่นะครับอ๋อพวกสวาทกันเหรอเปล่าครับเป็นพวกทหารนี่แหละครับเพื่อทำพวกคุณนี่แหละผมก็เลยถูกฝึกมาอย่างดีแล้วผมมากว่าผมจะทำงานรับให้กับตำรวจของเมืองที่เนี้ย เมืองเคเทิลตอนนี้ถูกโจมตีโดยผู้ก่อการร้ายโดยสารชนิดหนึ่งที่มีชื่อเรียกว่าสาร กัมมันตภาพ กัมมันตภาพรังสีซอมบี้ กัมมันตภาพรังสีซอมบี้คือสารอะไรเหรอครับ คือสารที่จะสามารถที่จะฆ่า ไม่ใช่ฆ่าที่เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงรูปร่างภายภายภายนอกของสิ่งมีชีวิตและสิ่งมีชีวิตมันก็จะเกาะกินมนุษย์ และสิ่งมีชีวิตมันก็จะเกาะกินมนุษย์ยังไงล่ะ แล้วครับ เออว่าแต่ว่ามัน เรื่องจะเล่าให้นายแค่นี้แหละ นายไม่เรื่องจะเล่าให้นายนายไม่เรื่องจะเล่าให้แค่นี้ใช่ไหมครับครับครับ เรารีบไปกันเนี่ย เราจะไปไหนครับ ฉันจะพานายไปแต่งจั่ว นะครับ ไป ฮัลโหล ห้องนี้เหรอครับเนี่ย ใช่แล้ว แต่งตัวให้เร็วๆล่ะแล้วรีบออกมา โอเคครับ จะเจอกันครับ โอเค โอเคครับ เออแล้วคุณเข้าไปอยู่ข้างในได้ไหมครับ อ๋ออ๋ออ๋อเปล่าไม่มีอะไรหรอก แล้วคุณเข้าไปไหนแล้วครับ อ๋อ วันนี้ว่าเขาออกไปปฏิบัติการนะมาที่นายกำลังแต่งตัวอยู่นะ แล้วสึกกับชุดใหม่ ก็รู้สึกดูดีครับ อ๋องั้นเยี่ยมเลย เราไปกันดีกว่า ไปไหนนะครับ เราจะรีบออกจากเมืองนี้กันก่อนที่มันจะมาอีกนะครับ รีบหารถก่อน เออแล้วคุณไม่มีรถเหรอครับ อ๋อ ก็มีอยู่คันหนึ่งนะ นะครับ รถคันไหนล่ะครับ ก็ อ๋อ ก็รถคันข้างในรถคันไหนล่ะครับ เปิดประตูไปดูสิ โอ้ พระเจ้าช่วยรถสวาทใช่ไหมเนี่ย แล้วคุณไม่ออกมาเหรอครับ อ๋อ พวกเรา อ๋อ ฉันติด <laughs> ระเบียงแล้วใครเขาไปทำอะไรข้างใต้นะครับ แต่รู้สึกว่ารถน่าจะไปได้แค่คนเดียวนะ คนเดียว ดูเหมือนว่า ฉันจะส่งนายไป พวกเราจะอยู่ที่นี่กันนะครับ เราจะไปกันตอนไหน วันนี้ตอนนี้เลย เออไม่ได้ครับ ผมจะต้องช่วย เออต้องรีบไปนะบัดนาว ตอนนี้ครับ ผมขออนุญาตไปไม่ได้ เธอต้องไปตอนนี้ ก็คิดอะไรไม่ค่อยจะออกเหมือนกันนะครับ เธอต้องไปตอนนี้ เดี๋ยวผมกำลังนั่งคิดอยู่ครับว่าผมจะไปตอนนี้หรือเปล่า นี่ มันมากันอีกแล้วนะ เนื้อไป รีบไปออกจากเมืองนี้ ก็ได้ครับ ก็ได้ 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 ลาก่อนนะครับ โอ้ ย่า ชาอย่าไปใส่ใจกับมัน นายขับรถต่อไป รีบไป นบัดนาวโบสถ์โบสถ์ทำไมที่นี่ถึงมีโบสถ์โอ้พระเจ้าช่วย My God ที่นี่มันคือที่ไหน ทำไมที่นี่ถึงมีโบสถ์ได้ เฮ้ยเดี๋ยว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 เรามีอะไรบ้าง จะลองไปดูข้างหลังก่อนว่าข้างหลังมีอะไรหรือเปล่า เราต้องหยุดยั้งแผนการชั่วดิก่อนอื่นเราต้องออกจากเมืองซะก่อน แผนการชั่วร้ายแบบนี้ใครเป็นคนคิดนะ ฉันอยากจะรู้จริงๆเลย จริง อ๋อ รีบไปกันเนี่ย เฮ้ยซอมบี้ ทำไงดีเลย เรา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 ต้องใจสู้ เฮ้ยเชี่ยเฮ้ย รีบไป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  จะอยู่ที่เราคงจะไม่ปลอดภัยซะแล้วนะ ต่อให้เราอยู่ในรถเราก็น่าจะไม่ปลอดภัย ต้องรีบไปกันดีกว่า โอ้ยเกือบชน หุ้ย ใช่ใช่ใช่เราต้องไปเมืองใหญ่เราไปเมืองใหญ่ ดูซิว่าเมืองใหญ่ยัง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 มีคนรอดอยู่หรือเปล่า ช่วยเออเฮือ โอ้เฮือ ให้มันช่าง แหลกอะไรเช่นนี้ โอ้ เว้ย กูจะหล่นซะแล้ว แถวนี้มีพอจะมีทางอะไรบ้างไหมเนี่ย เราต้องกลับไปซะก่อน หมดแล้วบ้านของเราบ้านของเราใช่ตรงนี้เป็นสถานีตำรวจใช่เราต้องกลับไปยังบ้านของเรา ไม่ไม่เป็นไรเราเอารถพุ่งพุ่งก่อนแล้วก็ เราเราต้องทำการฝ่าฝ่ามันไป เราต้องฝ่าไปให้ได้ โอเคไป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  ไม่เป็นไรเราฝ่าไปเราฝ่าไปเลย เราทำสำเร็จเราทำสำเร็จ มีพวกมันอยู่ไม่เป็นไร อะไรมีประตูเปิดอยู่มีประตูเปิดอยู่ แค่ยิงขู่เฉย ขับรถเข้าไปเออเฮือพระเจ้าช่วยเอ้ย รีบวิ่ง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  อ๋อ อ๋อเราจะตายแล้ว อะไรคราวนี้เราก็ต้องเปิดไปยังถนนต่อไป ตอนนี้ ไปเลยแล้วกัน